มอค่ะ
มามองมองกล้องสิลูกมามอง
พี่นิกกี้ hyper มากชอบพี่ก้อยนะคะดูจี อมอ หนูเล่นได้แค่เพลงขนมปังกรอบอะ ที่เราว่ามีเรโดมีเรโด
พี่ก็เล่นได้แต่เอง
ถ้าเปิดคอร์ดคุณเล่นได้ปะ ได้ครับ ตามกิน กินลองพร้อมกันเห็นเลยครับ โอ้ขอบคุณครับนี่คืออะไรครับน้ำซุป
ห้าสี่สาม
ลง ไป เรื่อย
ทำหน้าหน่อย
เออป้าเล่นแล้ว มาอย่างนี้
ถ่าย YouTube ครับเปิดบ้านคุณเอวาครับผม
กับบอสนะคะสวัสดีค่ะ
นี่พยายาม
ขอบคุณนะคะพี่มาไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะพี่เดี๋ยวว่างๆแวะมา บ๊ายบายไปแล้ว เศร้า กลับมาเหงาอีกแล้วอยู่กับหมาสองแล้วทางปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะขออีกที
หนักมาก
บ๊ายบาย